ช่อง 3 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ The Series รู้แล้วรอด โรคไข้ดินรู้ไว้ไม่เสี่ยง
โรคไข้ดินเป็นโรคที่ค่อนข้างเสี่ยงสูง ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มีโรคประจำตัวค่ะ เมื่อได้รับเชื้อเข้าไปอะค่ะ ก็จะมีอาการ หนัก แล้วก็มักจะเสียชีวิตรวดเร็วในเวลา 2 วัน
หาทางออก ลดเด็กถูกทิ้ง
ถ้าเราไม่พร้อมที่จะมีลูกเราก็พยายามป้องกัน แล้วก็พยายามศึกษาวิธีป้องกันให้ดี เพราะบางทีคุณคิดว่าใช่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมามีข่าวการระบาดของโรคไข้ดินที่หลายคนอาจไม่ค่อยคุ้นหูนักนะครับ และก็กำลังเริ่มแพร่กระจายในหลายพื้นที่เกษตรกรรมอย่างเงียบๆ สิ่งที่น่าตกใจก็คือมีรายงานผู้ติดเชื้อจำนวนมากครับ และบางรายถึงขั้นเสียชีวิตแล้วด้วย คนทั่วไปอย่างเราๆไม่ได้ใกล้ชิดกับดินอาจไม่เคยรู้จักโรคนี้กันมาก่อน แต่สำหรับชาวนาชาวสวนเขารู้หรือไม่ว่าโรคนี้คืออะไร อันตรายแค่ไหน เราไปสอบถามกันครับ
โรคไข้ดินเนี่ยยังไม่เคยได้ยินแต่ถามว่าเรากำลังตื่นตัวเรื่องการใช้เคมีอย่างมากกำลังรณรงค์กันให้มาใช้เกษตรอินทรีย์ทำอินทรีย์เลิกจากการใช้เคมีนะคะใช้ให้น้อยลงดินเนี่ยเราต้องทำอยู่แล้วเพราะเราอยู่กับต้นไม้เนี่ยเราคลุกคลีอยู่กับดินอยู่แล้วการที่ว่าเราจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยเราใช้สิ่งธรรมชาติดีที่สุด
ยังไม่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับพวกโรคระบาดอะไรเงี้ยที่ว่ามีชื่ออะไรนะไข้ดินชาวบ้านก็ยังไม่รู้จักว่ามันอันตรายยังไงแล้วก็ป้องกันยังไง เราก็เลยยังไม่รู้จักส่วนมากก็ไม่ได้ป้องกันค่ะย่ำดินย่ำนาก็จะไม่ค่อยได้ใส่รองเท้า คือย่ำในดินในโคลนในที่ไร่ที่นาเลย ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นวิถีชีวิตบ้านๆอย่างนี้ไม่ค่อยได้ป้องกันอะไร
ทำเกษตรกรรมทำนามา50 กว่าปีแล้ว ไม่เคยได้ยิน แต่ได้ยินไอ้ไข้โรคไข้ฉี่หนูทางนี้ไม่ค่อยมีนะทางพื้นฉะเชิงเทราเนี่ย โซน โซนติดกับสมุทรปราการไม่ค่อยมี อันตรายโรคนี้ว่าอันตรายอยู่แล้ว โรคไข้ดินโรคฉี่หนูนะมันอันตราย แต่ก็ต้องรู้จักป้องกันตัวก็อยู่ได้
หลายคนอาจคิดว่าคนที่ทำงานใกล้ชิดกับดินอย่างชาวนาชาวสวนคงจะรู้จักโรคนี้กันเป็นอย่างดี แต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับพวกเขากลับไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นโรคอะไรกันแน่ ทั้งๆที่เป็นกลุ่มที่ใกล้ชิดกับดินมากที่สุด เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรคไข้ดินกันครับว่ามันคืออะไรอันตรายแค่ไหน และที่สำคัญเราจะป้องกันตัวได้อย่างไรกันบ้าง รู้แล้วรอด โรคไข้ดินรู้ไว้ไม่เสี่ยง
สถานการณ์นะคะ ของปี 2568 เนี่ยตั้งแต่ต้นมกราจนถึงณปัจจุบันช่วงประมาณวันที่ 18 ตัดข้อมูลวันที่ 18 กรกฎาคมพบว่าก็มีผู้ป่วยเนี่ย 2,400 กว่าราย ผู้เสียชีวิตเนี่ยตอนนี้รายงานเข้ามา 116 รายแล้วนะคะ ถือว่าปีนี้ก็มีแนวโน้มโรคที่สูงขึ้นค่ะคือโรคไข้ดินนะคะ มันไม่ได้พบในดินอย่างเดียวมันพบในน้ำก็ได้ โรคนี้มันเกิดมาจากเชื้อแบคทีเรียจะพบได้ในดินกับน้ำในแหล่งธรรมชาติ ทั่วทั้งประเทศไทยค่ะ โรคไข้ดินเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าอยู่ภาคอีสานซะส่วนใหญ่ ภาคอีสานเนี่ยค่อนข้างจะมีอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แล้ว เริ่มมีภาคอื่นๆที่มีรายงานผู้ป่วยยืนยันเข้ามา โรคไข้ดินนะคะสามารถพบได้ทุกภาคในความจริงแล้ว แต่ว่าเป็นมากที่ภาคอีสาน ถ้าดูจากข้อมูลจากที่กรมเนี่ยนอกจากอาชีพเกษตรกรเนี่ยอาชีพอื่นๆก็ติดโรคนี้ได้ แค่ว่ามีกิจกรรมเสริมที่ไปสัมผัสดินนะคะ ยกตัวอย่างเช่นปลูกผักสวนครัวไม่จำเพาะแค่ว่าเป็นเกษตรกร แต่ว่าเป็นกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับสัมผัสดินสัมผัสน้ำเนี่ยเสี่ยงได้หมดค่ะ
หลายคนที่ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับโรคไข้ดินอาจเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า โรคนี้กำลังกลายเป็นภัยใกล้ตัวที่น่ากังวลหรือไม่ และโรคนี้ มีวิธีการติดต่ออย่างไรกันบ้าง
การติดต่อของโรคนี้ค่ะมักจะเกิด 3 ช่องทาง 1 คือการที่คนเนี่ยสัมผัสกับดินและน้ำ 2 คือเกิดจากการกินหรือดื่มน้ำที่ไม่สะอาด ช่องทางที่ 3 ที่เห็นเนี่ยก็คืออาจจะเกิดได้เช่นการสูดดมละอองฝุ่นดินหรือว่าทำอาชีพประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ เกี่ยวกับดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรคไข้ดินนี้บางครั้งมันก็ไม่ได้แสดงอาการรุนแรงตั้งแต่แรกนะครับหลายคนเข้าใจว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาจนปล่อยให้เชื้อลุกลามไปทั่วร่างกาย และถ้าเราไปทำงานหรือลงพื้นที่เกษตรที่มีความเสี่ยง จะมีวิธีการสังเกตตนเองหรือมีสัญญาณเล็กๆน้อยๆอะไรที่เรามักจะมองข้ามเรื่องนี้คงต้องให้คุณหมออธิบายครับ
โรคไข้ดินเป็นโรคที่ค่อนข้างเสี่ยงสูงอันตราย โดยเฉพาะผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มีโรคประจำตัวค่ะ เมื่อได้รับเชื้อเข้าไปอะค่ะ ก็จะมีอาการ หนักแล้วก็มักจะเสียชีวิตรวดเร็วในเวลา 2 วัน การรักษามักจะ ไม่ทัน เริ่มจากมีอาการไข้ บางคนเนี่ยก็อาจจะมีไอเรื้อรัง หรือมีอาการหอบเหนื่อย อาการเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ค่อยจำเพาะ ก็จะทำให้เกิดการชะล่าใจของผู้ป่วยมาโรงพยาบาลช้า บางรายเนี่ยก็อาจจะมีฝีหนองขึ้นที่ผิวหนัง ก็จะอาจจะพบได้ตามเท้าหรือตามมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะพบฝีหนองร่วมด้วย ความจริงฝีหนองเนี่ย มันอาจจะอยู่ในอวัยวะภายในด้วยก็ได้ ส่วนมากคนที่ติดเชื้อมักจะมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด เชื้อเนี่ยก็จะไปตามเลือดไปที่อวัยวะต่างๆ ทำให้เกิดฝีหนองภายในอวัยวะนั้นได้ อาการเบื้องต้นถ้ามีไข้เป็นๆหายๆ ก็ควรจะรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเล่ารายละเอียดประวัติเสี่ยงหรือโรคประจำตัวให้แพทย์เนี่ยได้ข้อมูลไปได้เยอะที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวเองเป็นโรคเบาหวานด้วย แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับดิน เช่นแบบทำสวนปลูกผักหรือว่าไปทำนาหรืออะไรเงี้ยค่ะ
โรคไข้ดินเนี่ยมันดูอันตรายไหมคะ
ก็อันตรายเพราะเราต้องสัมผัสกับดิน เพราะเราไงเราก็ต้องใช้ดินเป็นเวลาเพาะปลูกเราก็ต้องใช้ดินใช้น้ำพยายามหลีกเลี่ยงการใช้สารปนเปื้อนต่างๆ ก็เราพยายามหันกลับมาใช้ธรรมชาติให้มากที่สุด
อย่างนี้มันก็ต้องน่าตกใจแล้วล่ะถ้ามีคนตายอย่างเงี้ย ก็อยากให้หน่วยงานน่ะ หาวิธีป้องกันแล้วก็ไปบอกกับเขาว่าการป้องกันการเข้ามาทำการเกษตรอะไรเงี้ยเราควรจะป้องกันยังไงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีโรคแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเราควรจะระวังไว้
และถ้าจำเป็นจะต้องไปสัมผัสกับดิน เราจะป้องกันตัวเองจากโรคไข้ดินนี้ได้อย่างไรบ้าง เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะรู้ไว้ครับ เพราะการรู้วิธีป้องกันไม่เพียงแต่ช่วยคุณทำงานเกษตรได้อย่างสบายใจ แต่ยังป้องกันคนรอบข้างให้ปลอดภัยจากโรคไข้ดินได้อีกด้วย
เกษตรกรหรือว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะเป็นกลุ่มเสี่ยงของโรคนี้อยากให้ดูแลตัวเองเป็นพิเศษ ถ้าจะต้องทำกิจกรรมที่สัมผัสดินสัมผัสน้ำก็ควรจะต้องใส่รองเท้าบูทต้องชำระล้างร่างกายทันทีหลังจากที่ทำกิจกรรมต่างๆหลีกเลี่ยงการสูดดมฝุ่นดินควรจะต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็หมั่นสังเกตอาการตัวเองนะคะถ้าเกิดว่ามีอาการไข้สูงไม่ลงใน2วันหรือกินยาไม่หายเนี่ยค่ะรีบพบแพทย์แล้วก็รีบแจ้งประวัติเสี่ยงหรือกิจกรรมหรืออาชีพเสี่ยงของตัวเองนะคะให้แพทย์ได้ทราบเพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยได้เร็วแล้วก็ถูกต้องค่ะโรคไข้ดินรักษาหายได้ค่ะคนเนี่ยไม่สามารถไปซื้อยากินเองได้การรักษาเนี่ยก็จะต้องรักษาทั้งให้ยาทางเส้นเลือดดำแล้วก็มีทั้งยากินร่วมด้วยซึ่งจะค่อนข้างใช้ระยะเวลานานแล้วก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ค่ะ
ยังไงน้อยๆเนี่ยเราใส่หมวกใส่ถุงมือใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าบูทเนี่ยเพื่อ save ตัวเองเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองล้างมือล้างเท้าให้สะอาดนะคะขอฝากตรงนี้ไว้ เพื่อความปลอดภัยของร่างกายเราเอง
ดูแลอย่างง่ายๆเลยก็คือ ต้องหาวิธีป้องกันตัวเอง นะเช่นใส่บูทใส่ถุงมือ ปิดปากปิดจมูกให้พอสมควรต้อง save ตัวให้ดีถ้าเราไม่รู้จัก save ตัวเองเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยมาไม่มีใครช่วยเราได้
การรู้เท่าทันคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดครับใส่ถุงมือสวมรองเท้าบูทล้างมือทุกครั้งหลังทำงานหลีกเลี่ยงบาดแผลเปิดและสังเกตอาการผิดปกติให้ทันอย่ารอให้สายเกินไปที่จะดูแลตัวเองเพราะการป้องกันทำได้ง่ายกว่าการรักษาครับขอให้เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่จะช่วยให้คุณและคนที่คุณรักรู้แล้วรอดปลอดภัยจากโรคไข้ดินไปด้วยกันครับ หาทางออก ลดเด็กถูกทิ้ง
ถ้าเราไม่พร้อมที่จะมีลูกเราก็พยายามป้องกัน แล้วก็พยายามศึกษาวิธีป้องกันให้ดี เพราะบางทีคุณคิดว่าใช่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เรื่องจริงผ่านจอ The Series